สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แรลลี่วัดไทย VLOG13 นะครับ วันนี้อยู่วัดธรรมมงคลนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบวัดกันนะครับ นี่นะครับ หน้าวัดธรรมมงคลนะครับ เราก็จะเจอนี่ก่อนนะครับ นครธรรมนะนี่นะครับ เราขึ้นมาเราก็จะเจอพระมหาเจดีย์นะครับ สูงมากเลยนะครับ รอบๆนะครับ จุดแรกก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับ นี่นะครับก็เป็นหลวงพ่อพระสุโขทัยนะครับ หลวงพ่อสุโขทัยนะครับ
ก็ยังไม่เห็นนะคะ
ครับนี่พระสุโขทัยนะครับ เป็นพระเก่าแก่นะศักดิ์สิทธิ์มากมีพลังนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปขอพลังเหมือนจารย์เรนนี่นะครับนี่อาจารย์ ครับเจดีย์จุดที่3นะครับ พระอาจารย์มั่นนะครับ อันนี้เป็น พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ผู้ที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองนะครับ อันนี้เป็นพระเก่าแก่อีกรุ่นอีกสมัยนึงครับ พระ ธราวดีนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ก่อนยุคสุโขทัยนะครับ ครับนี่เป็นพระประธานภายในพระมหาเจดีย์นครธรรมที่เมื่อกี้เราขึ้นมานะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์สีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ นี่เป็นพระอีกยุคนึงครับ พระอูทองนะครับ ข้างๆพระมหาเจดีย์นะครับ เราจะเดินไปเชื่อมกับพระอุโบสถทาง ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นศาลาหลวงพ่อหยกนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อหยกนะครับ ตั้งอยู่ในศาลานะครับ จากศาลาหลวงพ่อหยกเมื่อกี้นะครับ เราสามารถเดิน ไปทางพระอุโบสถได้นะครับ ทางเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ชั้น2นะครับ นี่นะครับ หน้าพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ ครับนะครับ นี่ภายในพระอุโบสถนะครับ เป็นหลวงพ่อดำองค์ใหญ่เลยนะครับ ปางสมาธินะครับ อันนี้อยู่สุขุมวิท 101/1 นะครับ ปุณณวิถีนะครับ เข้ามาซอย 20 นะครับ จะอยู่ทางขวามือเข้ามาเลยนะครับ นี่ในวัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยนะครับ มีสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็มีพระสุปฏิปันโนก็คือหลวงพ่อวิริยังนะครับ เชิญทุกท่านมาได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ